พบกับพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know และในวันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ท่านใดกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูได้ที่ชุมชนของ Eager of Know มีของขลังเด็ดๆมากมายให้ท่านได้ดูทุกวันเลยครับ สามารถเข้าไปร่วมประมูล และเช่าหาบูชากันได้เลยนะครับ หรือแอดไลน์ไปที่ แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ ตะกรุดตาขุนโหร เสือมเหศวร ในยุคสมัยหนึ่ง เรื่องราวของเสือหรือชุมโจร เต็มไปด้วยตำนานความน่าสนใจในเรื่องราวการต่อสู้ และวิชาอาคม ในยุคปัจจุบัน เรื่องราวเหล่านั้น ส่วนหนึ่งได้ถูกนำมาทำเป็นภาพยนตร์ ผ่านเรื่องราวของขุนพันธรักษ์ราชเดช และเมื่อเร็วๆนี้ ได้มีการปล่อยตัวอย่างภาพยนตร์ภาคที่สาม ซึ่งเนื้อหากล่าวถึงเสือคนสำคัญอย่างเสือดำและเสือมเหศวร เสือมเหศวรเป็นหนึ่งในขุนโจรภาคกลางที่มีวิชาอาคม และชื่อเสียง ภายหลังหมดยุคชุมโจร เสือมเหศวรหรือปู่เสือมเหศวรได้รับการนับถือของผู้ที่มีความเชื่อถือในศรัทธาในอาคม ช่วงสมัยหนึ่งได้มีการจัดสร้างวัตถุมงคล ในสายของจตุคามรามเทพ ราวปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ ซึ่งในครั้งนั้นก็ได้ทำการสร้างเครื่องรางที่เรียกกันว่าตะกรุดตาขุนโหร และเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลที่หามาบูชาได้ยาก เพราะจัดสร้างขึ้นมาจำนวนไม่มาก เสือมเหศวรได้จัดสร้างตะกรุดตาขุนโหร โดยได้พลิกตำราสูตรหัวใจองค์พ่อจตุคามรามเทพ ราชันดำจันทรภานุ หัวใจตาขุนโหร และแถมท้ายด้วยหัวใจอริยทรัพย์ โดยลงจานเป็นปฐม และถวายให้พระผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ ที่มีชื่อเป็นมงคลนามว่า พระมหารุ่งเรือง กับพระเลิงฤทธิ์ ทำการลงตะกรุดต่อด้วยแผ่นตะกั่วขนาดยาวสามเซนติเมตร แล้วทำการม้วนตะกรุดด้วยมหามนต์เทวดาม้วนปัตตภี ปู่มเหศวรทำพิธีชุมนุมเทวดา เปิดเครื่องบัตรพลี ทำน้ำมนต์กลางแจ้ง หรือน้ำมนต์กลางหาว เสกชุบเชือกน้ำไปถักตะกรุด จากนั้นนำตะกรุดไปลงรักปัดแผ่นเงิน เหตุที่ใช้แผ่นเงินพอจะได้เป็นตะกรุดเรียกเงิน เงินต่อเงินไปในตัว เด่นทางด้านโภคทรัพย์ ซึ่งพ่อค้าแม่ขายนักธุรกิจควรมีไว้ จากนั้นนำตะกรุดทุกดอกทำพิธีมหาจักรพรรดิเทวาภิเษก ณ พระวิหารหลวง วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยพระเกจิคณาจารย์ สายเขาอ้อร่วมปลุกเสกเต็มสูตร พ่อท่านเนือง วัดสวนจันทร์ พ่อท่านห้อง วัดเขาอ้อ พ่อท่านเอื้อม วัดบางเนียน พ่อท่านเนียม วัดท่าไทร พ่อท่านคล้อย วัดภูเขาทอง พ่อท่านเงิน วัดโพรงงู ท่านพระมหามนตรี ผู้สร้างรุ่นเงินไหลมา พระเดชพระคุณท่าน เจ้าคุณพระราชธรรมสุธี เจ้าอาวาส วัดพระมหาธาตุเป็นประธาน จากนั้นนำตะกรุดทั้งหมดมาปลุกเสก ตหาดทรายแก้ว กลางแจ้งวัดพระมหาธาตุ พระเกจิคณาจารย์ แปดรูป พระครูกาสี่รูป ผู้รักษาพระบรมธาตุ รวมเสกแปดทิศ เป็นการรับพลังจากธาตุทั้งสี่ รับแสงสุริยันจันทรา จากนั้นได้นำตะกรุดไปแช่น้ำมนต์ที่ศาลหลักเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ขั้นตอนยังไม่จบ ปู่เสือมเหสวนได้นำตะกรุดทุกดอก ปลุกเสกเดี่ยวและปลุกเสกพิธีพิสดารในถ้ำพระทอง จังหวัดชัยนาท โดยเกจิอาจารย์อีกแปดรูป ปู่เสือมเหสวนเป็นเจ้าพิธี จึงทำให้ได้ตะกรุดดอกสำคัญในสายจตุคามรามเทพ อานุภาพของตะกรุดผสมผสานกับมหามนต์แห่งสายวิชาสำนักเขาอ้อ อำนาจของเทวราชโพธิสัตว์จตุคามรามเทพตาขุนโหร เทพเจ้าแห่งดวงเหนือดวงเหนือคน กำหนดชี้ชะตาชีวิตคน ทำให้มีฤทธิเดชทางด้านเสริมดวงชะตา ก้าวหน้าทำมาหากินคล่อง ดึงชีวิตจากมืดไปแสงสว่าง ไม่ให้ตกต่ำทำมาค้าขายคล่อง กำไรงามโชคลาภไหลมาเทมา ทำการสิ่งใดสำเร็จดุจพลิกฝ่ามือ เป็นตะกรุดหนึ่งในสายจตุคามรามเทพ ที่ทำพิธีได้เข้มขลังและมากมายที่สุดเท่าที่มีการสร้างมาก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้สำหรับคลิปต่อๆไป ผมจะมานำเสนอเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ